สวัสดีครับทุกคน
มันจะเป็นเบียร์สด
สาวต้อย จะพาข้อยมากินอีหยัง
มันจะเป็นแบบขวด
มากินปลาแซลมอนพี่น้อง อยู่ในปราสาท
ยกเว้นแบบเป๊ก
ปราสาทตาเมือนธม ปราสาทตาเมือนโตยพี่น้อง ข้างหลัง
น้องๆ ล้างงงเลย หนูเกิดไม่ทันกับพี่
บ่เคยกินจักเทื่อทุกคน ก็เลยมากินปลาแซลมอนพี่น้องเอ้ย ปลาแซลมอน ปลาแซลมอนพี่น้อง เบิ่งเด้อ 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 สาวต้อยน่ะบ่ได้กินนำบ่าวหลั่งเด้ เพิ่นกินนั่น เพิ่นได้ซูชิ แต่บ่าวหลั่งนี่กินปลาแซลมอน อันนี้นี่กล่องละ 240 บาทพี่น้องเอ้ย ครั้งแรกในชีวิต แล้วก็แต่เกิดมาบ่เคยกินจักเทื่อทุกคน นี่อาหารบ้านเฮาบ่มีเด้พี่น้อง อยู่สะหวันนะเขต หรือว่าอยู่ สปป.ลาว บ้านบ่าวหลั่งนี่หายาก บ่มีทุกคนเอ้ย สาวต้อย แซ่บบ่ นี่พี่น้อง บรรยากาศอยู่ในสวน เพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็นตลาดเลียบด่วนนะฮะทุกคนเนาะ ตลาดเลียบด่วนนะ เพราะว่าที่ท่องเที่ยวแถวนี้หลายทุกคนเอ้ย มา มา มาทุกคน กินปลาแซลมอนนำกัน